วิตกกังวลแน่นอนครับเพราะเส้นทางประชาธิปไตยของประเทศพม่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าใน10 ปีที่ผ่านมาเราเห็นพัฒนาการในการปฏิรูปการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่ก้าวกระโดดอย่างมากดังนั้นการรัฐประหารเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักผมคิดว่ากองทัพกำลังดำเนินการอย่างระมัดระวัง ซึ่งอาจจะเป็นข้อดีในโอกาสของการกลับสู่กระบวนการประชาธิปไตย ถึงแม้ว่าการกระทำของกองทัพจะเป็นอุปสรรคชิ้นสำคัญของความต่อเนื่อง
วิเคราะห์สถานการณ์รัฐประหารเมียนมา อะไรคือสาเหตุให้กองทัพก่อเหตุช็อกโลก ยึดอำนาจรัฐบาลอองซานซูจี รัฐบาลทหารจะถูกกดดันจากประชาคมโลกมากน้อยแค่ไหน อนาคตประชาธิปไตยในเมียนมานับจากนี้จะเดินหน้าไปในทิศทางใด ร่วมไขคำตอบ Unlock กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หม่อมหลวงพินิจพันธ์บริพัตรใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว